นี่ดีวันนั้นก็ถามหา
อะไร
น้ำน่ะพอเขามาขายก็มาซื้อเด้
มันกินหลายแล้วอีบุตรน่ะ
ตี
มันกินน้ำไม่ได้เบิดตู้แล้วน่ะนะ
วันนั้นก็ถามหา น้ำมันเด้ ว่าไม่มีรถอะไรมาขายพะนะ
มันกินเบิดตู้นึงแล้วนั่งกินเป็นแต่น้ำ
อ้าวทำไมไม่ซื้อมาอีกตู้โล่งแล้วนะ
ตู้ลงอีหยัง
เอาของชำไงไม่ใช่ของช
พูนน่ะน้ำเต็มอยู่มันบ่ไปเอา
ำยังไม่ได้แชร์ใช่ไหมครับ
เออมันบ่ไปทำการอีบุตรน่ะ เอาแม่สร้างน้ำลงมาเป็นจะว่าหลายแพ็ค เบิ่งในอีห่า
พูดกับลูกพอๆคุณแม่
เอาเว้ามวนแล้วซ้ำเนี่ยเพราะ มันมันมักปล่อยมักดาตัวอีเนี่ย
เจ้
ผู้ใดว่าแม่พุทธบ่พอวุฒิ
วันนี้มีมีมีเจ้าภาพด้วยไม่ใช่หรอ วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
มีก็ กำลังจะทำ
อ๋อนะครับ
วันนี้ วันนี้จะไม่ทำข้าวผัดและไม่ทำกะเพรา
เอาทำอะไร
จะผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
ฮัลโหลกันนะฮันได้ฮันนะ
บ่รู้ได้หลายหลายฉันว่าบัดได้สิเบิด
ผัดเปรี้ยวหวานราดข้าวเหรอแม่
ไม่ไม่ลาดกรอกเป็นกรอกเป็นถุง
เอา อ๋อเป็นถุงแล้วก็ข้าวสวยต่างหาก
อามานะแกมาฮะใน
อ๋อ
เดี๋ยวผัด เพราะว่าเราทำจำเจเนี่ยมันมันดี อะไรเอาอะไรลูก
ทำจ
เอาไข่ดาวให้หนูนำ
อันกะเพราใช่ไหมกะเพรากะเพรารวมแล้วก็ไข่ดาวด้วย
ำเขาบอกว่าไม่เห็นแม่หลายวันหลายวันอะไรสองวันเอง
เออเนาะมันก็เงียบอีหลีเด็กเก่ง ผู้ผู้เห็นแล้วเขากับเบียร์ผู้ผู้บ่เห็นแล้วก็ บอกไปทั่วทีผู้ผู้เห็นแล้วก็บอกไปทั่วทีมได้เก่ง
ได้ได้ข่าวว่าไปเก็บผักหวานเหรอ
อุ้ยเก่งหลา
เพื่อนนะ
ยหลายเก่งหลายอีหลี
เจ๊กหลายอยุไซ
อะไรลูกเอาจานเลยลูก หลายอีหลี เยอะแยะเลย
เอาไปแกงเหรอแม่ใส่วุ้นเส้นเหรอ
เก่งแสบเสียจะมามาวุ่นเส้นวุ่นเสินอีหยัง
ไม่ได้ เอาแกงผักหวานเขาใส่ไข่มดแดงใส่วุ้นเส้นตัว
มันไข่มดแดงก็ใส่อยู่แต่ไข่มดแดงไม่มี
เอาเหรอใส่ไข่อะไรแทนมัน
ไข่เทิน
<laughs>
เอ้างงอ่ะทำอะไรอีกอ่ะ
ผัดกะเพรารวมไข่ดาว
โอ้ผัดกะเพรารวม เดี๋ยวหมอดังบึมบึมอยู่
แม่ค้างง แม่ค้างงอีกแล้ว ต้มข้าวโพดนะครับเสร็จแล้ว
ต้มข้าวโพดตำใส่ตำข้าวโพดค่ะ ตำระเบิดนะแก กะเพรารวมนะคะอันนี้สุกแล้ว บูธเธอว่าข้าวโพดสุกยังเนี่ย เอามันก็เลี้ยงไปอะไรล่ะมันก็ข้าวโพดเลี้ยงเนาะมันก็ข้าวโพดเลี้ยงเนาะมันก็เลี้ยงนั่นล่ะ
ไม่ต้มมันก็เหลือง
เนาะเอาวางไว้นี่ก่อนจ้ะเพราะมันร้อนนี่แกภาษีถามนู่นถามนี่ถามนั่นอีกล่ะ จะเป็นคนเนี่ยจะเป็นถามอีก
เขาไม่เห็นจริงๆน่ะ หลายๆคนน่าจะถามเนาะว่าแม่นอนไหมเพราะเราไม่ได้ถ่ายตอนแม่นอนกลางคืนเนาะ <laughs> เขาก็จะถามอะไรเงี้ย
แต่ก็อยากได้อยู่ดอก
เขาเขาไม่เห็นไงบางครั้งเราไม่ได้ถ่าย
ไม่ไม่ทำไมทำไมทำไมต้อง เป็นยังต้องไปไปเอาที่จุดที่ว่าคุณไม่เห็นมาถามนะเพราะว่าเป็นยังต้องต้องอยากถามเป็นยังต้องอยาก
เอาเอาเขาอยากถามเขาอยากรู้ไงเขาอยากเห็นชีวิตคุณแม่
ถามทุกระบบอ่ะ ถามทุกระบบในเกมแม่ก็เลยขั้นเขียวได้ทั้งเกียแม่ก็เลยเอาใจดีไปก็พูดเพราะไปก่อนถ้ายังไม่เชื่อฟังนะเดี๋ยวมึงเจอเลย
เออใจดี เออยังไม่เชื่อบางไหนชี้ดิชี้
เดี๋ยวมึงเจอเลยถ้าถ้าพูดเพราะแล้วยังไม่ฟังอีกเพราะว่าก็บอกเลยว่า
เออ
บอกมุนวนไปสักก้อน
เออไม่เดี๋ยวอันไหนที่ที่เก่งพอตอบได้ก็จะตอบแบบอย่างเช่น
เก่งก็ไปหาตอบเขางมง่ายตอบเฮ็ดหยัง
เอาไม่ใช่หมายถึงว่า
ตอบหัวปอดมันหยัง
สิ่งที่เก่งไม่ได้ถ่ายไง ว่า
ไปหาตอบแบบเป็นคำสุภาพ
เอา <laughs> ก็เขาถาม
ไปตอบทำไมเราต้องไปเสียเวลาไม่ต้องตอบ
ไม่ต้องตอบเหรอไม่ต้องเออเออเออเอา ก็พูดในคลิปแล้วไงนี่บางครั้งอ่ะเราไม่ได้ถ่ายให้เห็นคุณคุณก็
แต่ว่า
นู่นนี่นั่น มันก็ไม่เห็นเนาะเราไม่ได้ถ่ายเนาะ แต่เราทำนะบางครั้ง
ถ่ายไปหอดย้ำฉันฉี่บ่คะ
เออแม่เข้าห้องน้ำไหมอย่างงี้เนาะ
ไม่ทุกระบบงานเนี่ยคือเขาก็ทำเราก็ทำเหมือนคุณนั่นแหละ
เออ
แต่จะให้ถ่ายหมดจะว่าเขียงต้องไปล่างก็ต้องไปถ่ายเขียง
เออ
อันนี่ต้องไปล่างก็ต้องไปถ่ายไม่
นี่ต้องล้างเออ
บ่ได้บ่ได้ค่ะบ่ได้ชีวิตของคนน่ะมัน มันมันสิไปถ่าย ทุกซอกทุกมุมทุกวินาทีไม่ได
เออ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายตอนเอ่อ เอ่อวุฒิเขาล้างจานว่าเนี่ยเขาล้างนะแต่ละวันแต่ละวัน
เออ ล่างแล้วเอาซันไลท์ใส่กี่มิลกี่กี่อหย่างก็กี่หยด
ได้ขัดไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออต้องรายงานอย่างนั้นด้วยเหรอ
เออล้างกี่น้ำอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
เออล้างกี่น้ำแล้วก็ต้องล้างแบบไหนมั่งทุกซอกทุกมุมทุกแบบว่า มันเป็นลายก็ต้องเอาเอา อีหยังเกาะ อยากเบา
เออเออเอาทำกะเพรา
บอกมาแล้วคันเขียว คันเขียวนะแม่คันเขียวนี่
เออขันแขวอ่ะขันแขว
ถึงคุณจะเป็นแฟนคลับตัวยงก็ช่างเถอะถ้าแฟนคลับไม่ได้มาลายเดียวกันคุณก็ <laughs> ฉันก็ไม่รับนะคะฉันจะบอกให้
กะเพรารวมเอาอะไร
เราก็ต้องรู้จักว่าเออ เฮาน่ะแต่ละมือเราทำอะไรมั่ง
ครับ
โอ้ย คนคนถามนั่นแหละมันมันปัญญาอ่อนน่ะ
แล้วลูกค้ามาอีกแล้วครับ
มันปัญญาอ่อนนะ คนที่ถามปัญญาอ่อนแม่แม่บอกเลยปัญญาอ่อนถึงคุณจะเป็นแฟนคลับก็จริงอ่ะแฟนคลับมันไม่ได้มาทางเดียวกันมันก็ไปกันไม่ได้อ่ะ
เราต้องทางเดียวกันเหรอ
ต้องทางเดียวกัน
เออเอาทางเดียวกัน
ถ้า ถ้าความคิดคนละทางมันไปกันไม่ได้หรอกที่ยังกระซางหรือเกง
ความคิดต้องตรงกันเนาะ
ต้องตรงกัน
เอออะ
แล้วเราก็ไม่ได้บังคับว่าให้ตรง
เออเออ
ถ้าคุณถ้าคุณไม่ตรงก็คือมันไปกันไม่ได้อ่ะ
ก็แล้วแต่เออเออเอออะ แม่ลูกค้ามา สองคนนั่งได้เลยค่ะ
เขียงนั้นล้างไหม
อืม
มากินเราเห็นไหมมีแต่ระดับหมอระดับคุณนายมากินนะคะ
อืม
แล้วเราต้องไปนั่งตอบคำถามของคุณมันไม่ได้หรอกต้องคุณต้องไปทบทวน ทบทวนว่าคุณน่ะ มัน มันเหมือนคนอื่นไหมอย่างเงี้ย ถึงคุณจะมาบอกว่าคุณเป็น เอฟ ซี ตัวยงก็ช่าง ไม่เอา ตัวโยงก็ไม่สำคัญหรอกถ้าไม่ได้
เอาทำไมเขาไม่นั่งโต๊ะใหญ่
ฮะ
สามคนเหรอ
แนวทางแนวทางของเราต้องไปทางเดียวกันนะคะจะบอกให้บอกแม่ขั้นเขียวเลยเก่ง แม่ขั้นแต่แม่เอาใจดีสู้ซื่อๆด้วยน่ะ
เออใจดีสู้
แม่บอกเคยเว่าแบบ อันอ่อนน้อมจะเขียนได้แม่ก็เลยอ่อนน้อมไปร้องเบิ่งซะก่อน ถ้ามันยังไม่ฟังน่ะมันเจอดีแน่
ทำไม เอฟ ซี มาเหรอ
มาเยอะแยะ มาเยอะแยะแล้วก็ หวนหวยพร้อม
หมดหัวยี่เอา
มันน่าหวนหวยนะเก่ง
ตี
น้ำวุดนะ
เอามานั่งเอามานี่
มันน่าหวนหวยนะเมื่อวานเนี้ย
แต่วันนี้ชุดสบายๆนะดูทั้งกางเกงแบบทั้งเสื้อวันนี้ดูแบบเป็นไม่ร้อนเนาะ
จ้า
เป็นชุดแบบ ตักข้าวกะเพราไข่ดาวด้วย
วุฒตักข้าว แม่จะทำไข่ดาววุฒมาตักข้าวนะ เก่งไม่ไปรับออเดอร์ลูกค้า
เขากำลังเขียน เขาบอกว่าต้องมีที่เออเก่งเห็นละที่ครอบเฉยๆ
เออมันมีหูจักเบิดละกระป๋องล้มนะทำไม่ได้ซื้อหูจักเบิดแม่ใส่มาเบิดละ
เออได้ให้
อันที่เป็นตังกึกแล้วนะ
เออได้ เอฟ ซี ซื้อให้
อืม
เออนะ
รอให้ เอฟ ซี ซื้อ แม่หูจักเบิดละ บอกไปนะคุณรู้จัก คุณหูจักลุ้นฉันอีกต่างหากแต่ว่าฉันใช้มาหมดแล้วแต่
เขาบอกแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งว่า
แต่แต่ณตอนนี้คือฉันยังไม่มีอ่ะ
เขามีคอมเมนต์หนึ่งว่าเอาหินเอาหินถ่วงกันเนี่ย โอ้ยคือจะลำบากเลยเนาะ เอาหินถ่วงมันจะได้เสมอ
เปลี่ยนใหม่ไหม
โอ้ย
ไม่มันมีอันนี้ขอบยูบูแต่เราจะซื้อนะ
เออมียันขอบ
แม่รู้แม่เห็นดวงดาวบอกข้าเหมือนกันแหละแต่ว่าแม่ยังไม่มีเวลาแม่ยังไม่มีเวลาที่จะเหมาะที่จะนุ่นที่จะ
ดวงดาวบอกข้าตลกอ่ะ
จ้านั่งก่อนนะคะเดี๋ยวทำอืมฮันฮันฮัน
ไหนดูหน่อย
ฮะ นั่งก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยด้วยนะคะ
รอนะครับสอบสามชั่วโมงอย่างต่ำ
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะ สี่ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
โอ้ยมีตำมีสุกี้แล้วก็ข้าวกะเพราแค่นั้น ไข่ดาวนะฮะเรียบร้อยเลย
วุฒิยังไม่ตักข้าวเลยนะ
เออนั่นไปใส่ล่ะ ไปเอาจาน อ๋อจานอยู่นี่
มึงให้แม่ไปตักก่อน <sighs> เมีย เมื่อวานนี่แม่เพียหลายเก่ง
ตี
แม่แม่เพียมากเพราะอะไรรู้ไหม
คนเยอะเหรอ
ทั้งคนเยอะทั้งแม่ไม่ได้พักผ่อนแม่เพลียบัดนี้แม่ลูกก็บ่ขึ้นมื้อเช้าเนี่ยคืออะไรบัดนี้ภูมิแพ้แม่ขึ้นไงแม่เปิดพัดลมแม่เปิดพัดลมหมดคืนแล้วมันภูมิแพ้แม่ขึ้น
นั่น เอาแล้วปกติแม่นอนไม่เปิดเหรอ
เปิดแต่ว่าเปิดเปิดใส่ทอหนาเกินไปโพด
อ๋อ
แม่เปิดพัดลมอ่ะบัดนี้ภูมิแพ้แม่ขึ้นแม่ก็เลยกินยาภูมิแพ้ กินยาภูมิแพ้แล้วทีนี้ มันน็อกอ่ะ
อืม
มันเหนื่อยมากเลยเมื่อวานเนี่ยยางก็บ่ออก เดินก็ไม่ออกเมื่อวานนี้ เอ้าว่าถ้าได้เท้าอันนี้ออกอยู่
ไข่ดาวด้วยนะครับ
เอ้ามันคือฝนบ่ๆอยู่
ได้แล้วมันบ่เนี่ย
เรือเรือแตงลูก พูดอะมันเลิศมันเลอะมันอย่างขึ้น แล้วอะไรอีกเนาะนั่งรอก่อนนะคะเอ้า
มีอะไรอีกตัวตัวนี้
พัดลมยังไม่ได้ อ่าพัดลมตัวนั้นยังไม่ได้เด้อบูด เหนื่อยเนาะบูดอ้วนเก่งเหนื่อยกับคนด้วยนะ ไม่เหนื่อยกับคนนะ
เหนื่อยกับคนหรือลูกค้าหรืออะไร
เหนื่อยกับลูกลูกค้าแล้วเหนื่อยกับคนคอมเมนต์ด้วยเนี่ยเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยกับ เอฟ ซี เหรอ
เหนื่อยกับเอซี่แม่ว่าสิหยุด แม่บอกว่าหยุด
หยุดหยุดคอมเมนต์เหรอ
มัน ไม่หยุด
หยุดถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
หยุดถ่าย
หยุดทุกอย่างอ่ะ
ไม่ไม่ให้ถ่ายแล้วนะ
กับพริกมีสมิธอยู่
เออลืมแม่แม่ลืมแม่
พลิกอะไร
บางบางที่เขากับเบียร์ได้เก่งแม่บอกซื้อ
ไม่บางครั้งมันเหนื่อยๆมาไง
เบื่อ มันเหนื่อยหมู่บ้านนี่แม่เฮงเนี่ยค่ะต้องมารับมารับอัน
แต่บางครั้งอีกคนอีกอย่างหนึ่งคือ เราก็ได้กำลังใจจาก เอฟ ซี เหมือนกัน
อ๋อ ก็ก็เลยมาคิดว่ากำลังใจกำลังใจกำลังใจของคนมันเยอะกว่า
ใช่ คนที่เขาอยากมาหาเราที่เขายังไม่ได้มาน่ะ
แม่ก็เลย อยากจังเสีย
เออเออ
มีแต่มีแต่มีแต่คนทำงานราชการนะ
ใช่
คนไม่ทำงานราชการนะยิ่งเรื่องเยอะ
อืม
เห็นไหมนะ มีแต่คนทำงานดีๆนะเข้ามาน่ะ
เออเขาก็อยากอาชีพไหนเขาก็อยากมาหมดแหละแม่
ทั้ง เออทั้งทั้งหมอทั้งอะไรเข้ามาเยอะแยะ
อืม
แล้วคุณน่ะคุณอย่ามา
หมดยังร้านนี้ ตัวนี้
หมดแล้วต้นนี้หมดแล้วค่ะ หมดแล้วมันบ้าลูกจ้า